สวัสดีครับนี่ก็มาเจอกันน้าเดช น้าเดชก็ให้หายหน้าหายตาไปนาน วันนี้ก็มาดูมาคุยมาพูดกันถึงเรื่องของ ผู้ต้องหาหน่อย ตอนนี้ผู้ต้องหาก็โดนข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งข้อหานะก็คือ ข้อหา ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะ มาตรา288นี่โดนหนักเลยข้อหานี้นะ นี่น้าเดชก็มาดู มาอ่าน ประมวลกฎหมายอาญามาตรา288หน่อยนะ มาตรา288เขาเขียนไว้อย่างนี้ ผู้ใดฆ่าผู้อื่นต้องระวังโทษ ประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่15 ปีถึง20 ปีโอ้ยหนักเลยข้อหานี้ โดนข้อหานี้เขาก็ น่าตกใจนะน้าเดชฟังน้าเดชได้ยินเรื่องนี้ก็ <laughs> น้าเดชยังตกใจเลย โอ้โดนหนักข้อหานี้คือการสู้คดีเนี่ยต้องสู้กัน ให้ชนะอย่างเดียว ก็คือ คดีนี้คดีน้องชมพู่เนี่ย ก็คือทางผู้ต้องหาเนี่ยก็คือต้องชนะอย่างเดียว คือแพ้ไม่ได้ถ้าแพ้ก็เรียกว่า คือเดิมพันกันด้วยชีวิตอ่ะ เดิมพันกันด้วยชีวิต เพราะว่าผู้ต้องหาเขาก็ปฏิเสธมาตลอด เขาก็บอกว่าไม่รู้ ไม่เห็นอะไรประมาณนี้นะคือเขาปฏิเสธเรื่องของคดีน้องชมพู่นะเขาก็ปฏิเสธ เมื่อเขาปฏิเสธเนี่ยเขาก็ต้องปฏิเสธให้ตลอดน้าเดชก็เคยพูดแล้วว่า เขาต้องปฏิเสธแน่แล้วก็ถ้าปฏิเสธก็ต้องปฏิเสธให้ตลอดแต่ การปฏิเสธเนี่ยถ้าเกิดว่ามีทางเจ้าหน้าที่เขามีพยานหลักฐานในเพียงพอเนี่ย ก็เรียกว่า ถ้าโดนก็โดนเต็มๆอ่ะคือไม่มีการลดโทษแต่ถ้าว่า เรามีการรับสารภาพเนี่ยก็เรื่องมันก็จะจบเร็ว เรื่องมันจบเร็วแล้วก็อาจจะโทษลดเหลือกึ่งหนึ่งหรืออะไรประมาณนี้นะก็แล้วแต่นั่นก็เรื่องของศาล สมมุติว่า ข้อหามาตรา288เนี่ยสมมุติ ว่าทางผู้ต้องหาแพ้ขึ้นมาเนี่ยก็คือ จบเลย จบเลยเรียกว่าเดิมพันกันด้วยชีวิต ซึ่งก่อนหน้านี้ก็โดน ก็มี3ข้อหากันแล้ว3ข้อหาก็มีข้อหา พรากเด็กอายุไม่เกิน15แล้วก็ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9ปีแล้วก็กระทำการใดๆแก่ศพนะประมาณนี้ นั้นก็3ข้อหานั้นก็ถือว่าหนักแล้วนะถือว่าหนักแล้วแต่ก็คือก็ไม่คิดว่าจะมีข้อหาเนี่ยข้อหาเพิ่มขึ้นไปอีกว่าโอ้เป็นข้อหาที่หนักมาก น้าเดชได้ฟังได้ยินก็ตกใจเหมือนกันคิดว่าทางผู้ต้องหาเองก็ <laughs> คิดว่าเขาก็คงจะ ตกใจเหมือนกันแหละคิดว่านะก็ต้องพยายาม ต้องพยายามเขาก็ต้องต่อสู้นะยังไงก็เรื่องเกิดขึ้นแล้วก็ต้องต่อสู้กันไปตามกระบวนการของเขา เรื่องของ ข้อหานี้ คือทนายเขาก็ต้องทำงานหนัก เพราะว่าเป็นคดีที่ โทษสูงสุดถึงประหารชีวิตเนี่ยโอ้ต้อง งานหนักต้องอยู่ที่ทนายแล้วแหละต้องอยู่ที่ทนายว่าหลักฐานพยานอะไรเพียงพอหรือเปล่าที่จะมาหักล้างอะไรประมาณนี้ แล้วก็ คดีลักษณะอย่างนี้คดีใหญ่ๆอย่างนี้ข้อหาที่เขาตั้งข้อหาลักษณะนี้ ก็คือเขาต้องมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะตั้งข้อหาอย่างนี้ได้เหมือนตอนแรกเนี่ยที่ผบตรเนี่ยที่เขาบอกว่า มี ที่ตั้งข้อหา1 2 3เนี่ยก็คือ มีพยานหลักฐานแค่นี้ก็ ข้อหาก็มีแค่นี้ประมาณนั้นแหละที่เขาออกหมายจับอ่ะ มีแค่นั้น แต่ทางคิดว่าทางเจ้าหน้าที่นะเขาก็ต้องพยายามหาหลักฐานที่จะ มัดตัวผู้กระทำความผิดในคดีน้องชมพู่เนี่ย พยายาม หาหลักฐานให้แน่นหรือว่างั้นเถอะเขาก็พยายามหาหลักฐานแล้วก็ถ้าไม่มีพยานหลักฐานเนี่ย เขาคงจะไม่ตั้งข้อหานี้ ข้อหาที่ว่ามาตรา288เนี่ย แล้วคนที่โดนข้อหานี้นะโดนข้อหานี้ ส่วนใหญ่นะที่น้าเดชเคย ได้ฟังข่าวได้ยินข่าวอะไรมาเนี่ยก็คือเขาจะไม่ให้ประกันตัว ไม่ให้ประกันตัวเพราะว่าเป็นคดี ใหญ่คดีถึงขั้นที่ว่าประหารชีวิตเขาก็กลัวผู้ต้องหาที่จะหลบหนีได้ คดีพวกนี้จะมีก็เช่นว่าคดีเรื่องของยาเสพติดอะไรพวกนี้นะหรือคดีปล้นตอนนี้เนี่ย หรือคดีฆ่าคนตายประมาณนี้นะเขาก็จะศาลก็จะไม่ค่อยให้ประกันตัว ศาลไม่ให้ประกันตัวแต่ว่าคดีเนี้ย คดีของน้องชมพู่เนี่ยเขาไม่มีพยานหลักฐานอะไร ไม่มีกล้องวงจรปิดอะไรก็ไม่มี อะไรเลยมีแต่พยานแวดล้อมพยาน บุคคลหรือพยานทางนิติวิทยาศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ก็มีเขาพยายามหาอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ DNA เรื่องของอะไรพวกนี้เขามีพยานแต่พวกนี้แต่ ส่วนคดีของคนอื่นที่ลักษณะอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นคดีปล้นหรือคดียาเสพติดอะไรก็แล้วแต่พวกนี้นะเขาก็จะมีพยานหลักฐานทางกล้องวงจรปิดเนี่ย อันนี้ก็จะ เป็นหลักฐานที่มัดตัว ชัดเจนประมาณนั้น แต่คดีนี้มันไม่มีหลักฐานในเรื่องของกล้องวงจรปิด แต่เขาก็มีหลักฐาน เรื่องของ พยานแวดล้อมต่างๆแล้วก็พยานทางนิติวิทยาศาสตร์ในพวกนี้นะที่เขาพยายามอยู่ พยายามหาตรงนี้อยู่ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่จะพิสูจน์เรื่องนี้ได้ ก็คือ เขาใช้แสง ซินโครตรอนนะแสงซินโครตรอนซึ่งเป็นเรื่องใหม่ สำหรับเมืองไทยน่าจะไม่เคยมีเรื่องนี้ที่ว่าเขาพิสูจน์กันด้วยแสง ซินโครตรอนเรียกว่าเครื่องซินโครตรอนนะ เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยอย่างนี้ที่เข้ามาซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย เครื่องมือนี้ก็จะไปอยู่ที่ต่างประเทศไม่ใช่เขาพิสูจน์กันที่ต่างประเทศเพราะว่าต่างประเทศเขาจะ บางคดีเขาก็อย่างนี้คือเขาไม่มี พยานหลักฐานอะไรที่ว่าชัดเจนอ่ะ อย่าง ซินโคตรอนแสงซินโคตรอนที่เขาพิสูจน์ได้ที่มีแห่งหนึ่งที่ประเทศ ออสเตรเลียเรื่องของการ เรื่องของม้าแข่งนี่แหละที่ว่าเขาฆ่าม้าแข่งน่าจะเป็นม้าดีเลยแล้วก็คงจะฆ่าอะไรประมาณนั้นแหละเป็นเรื่องของม้า เรื่องราวมันผ่านมา10 กว่าปีแล้วเขาบอกเขาเล่าให้ฟัง นี่ก็พูดถึงเรื่องของออสเตรเลีย10 กว่าปีแล้วก็พิสูจน์ได้ด้วยแสง ซินโคตรอนเนี่ยเห็นไหมก็ได้รู้ว่าม้าตัวนี้ ถูกวางยาประมาณนั้นแหละถูกวางยาแล้วก็เรื่องของแสงซินโคตรอนเนี่ยก็มาที่ประเทศญี่ปุ่นอีกเรื่องของการ ลักษณะวางยาเหมือนกัน เขาก็พิสูจน์กันด้วย เครื่องเทคโนโลยีเนี่ยซินโคตรอนเนี่ย ก็สามารถพิสูจน์ได้ แล้วก็ จับผู้ต้องหาได้นี่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะ จับผู้ต้องหาได้แล้วก็เขาก็ยอมรับสารภาพเขาเรียกว่าจำนนต่อหลักฐาน จำนน ต่อหลักฐานถึงแม้ว่าจะเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานแต่ว่า แสงซินโคตรอนนี่เขาสามารถที่จะขยายสิ่งที่เล็ก เป็นล้านล้านเท่าอ่ะเป็นล้านล้านเท่าคือ ที่ว่าเขาวางยาพิษที่ประเทศ ญี่ปุ่นอ่ะ วางยาพิษถึงแม้ว่าจะล้างไปหมดแล้วแต่ว่ามันยังมีเศษที่ว่าเล็กๆอ่ะคือเรามองไม่เห็นอ่ะแต่แสง เครื่องมือเนี่ยแสงซินโคตรอนเนี่ยมันจะขยายประมาณเป็นล้านล้านเท่าอ่ะ ก็สามารถยังเห็นคราบนั้นอยู่จนกระทั่งว่าผู้ต้องหาเนี่ยก็คือเรียกว่าจำนนอ่ะจำนนต่อหลักฐานก็เลยต้อง ก็โดนดำเนินคดีไปทีนี้มาถึงบ้านเราอีก มาถึงบ้านเราเป็นเรื่องคดีของน้องชมพู่เนี่ย ก็ไม่มีหลักฐานอะไรอีก ไม่มีหลักฐานพยานที่ว่าเป็นเรื่องของ กล้องวงจรปิดอะไรอย่างเนี้ย ทีนี้เขาก็เอา ซินโคตรอนเนี่ย มาพิสูจน์กันในเรื่องของเส้นผมที่ว่าเส้นผมเนี่ยไปอยู่บนนั้นได้ยังไงอะไรประมาณนั้นแหละแล้วก็พิสูจน์กันตรงนี้นะ นี่ก็ เป็นเรื่องราวของ คดีน้องชมพู่เนี่ย ก็ ผู้ต้องหาก็โดน อีกข้อหาที่เป็นข้อหา ฆ่าผู้อื่นเนี่ยก็หนัก ให้เด็ดฟังแล้วก็ ตกใจเหมือนกันไง <laughs> เรายังไม่ได้มีอะไรนะเราก็ตกใจเหมือนกันก็เอ็นดูเหมือนกันพอเจอกันนี้ก็คือหมายความว่า ต้องเดิมพันกันด้วยชีวิตอ่ะ ต้องเดิมพันกันด้วยชีวิตต้องชนะอย่างเดียว คือทนายทางฝั่งผู้ต้องหาก็ต้องสู้ไงก็ได้ให้ศาลยกฟ้อง ก็คือต้องชนะอย่างเดียวแต่คดีนี้ก็คือมีชนะกับแพ้ไม่มีเสมอ มีแต่ชนะกับแพ้ ถ้าแพ้ก็คือจบเลย ถ้าแพ้ก็คือจบเลยไม่ต้องกลับบ้าน ว่างั้นเถอะ จบเลย ก็มีทนาย บางคนเขาก็ออกมา วิเคราะห์อย่างนี้แหละวิเคราะห์เหมือนกันณเดชน์นี่แหละเขาก็วิเคราะห์ว่า แสงซินโครตรอนเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วก็ ก้าวหน้ามาก นะก้าวหน้ามาก เป็นอะไรที่แม่นยำเขาว่านั้นนะเป็นอะไรที่แม่นยำเป็นอะไรที่แม่นยำ เหมือนกับว่าเขาบอกว่าน่า ประมาณว่าเขาวิเคราะห์ไปว่าน่าจะเป็นไปได้ที่ว่าคดีนี้ สมมติว่าอาจผู้ต้องหาอาจจะ แพ้คดีก็ได้ประมาณนี้เขาก็ว่าประมาณนี้นะคือตามที่เขาวิเคราะห์เขาก็บอกว่า ถ้า เครื่องนี้ พิสูจน์อะไรไม่ได้นี่ก็ต้องจบเลย <laughs> จบเลยคือเทคโนโลยีทั้งหมดต้องจบเลยเหมือนณเดชน์วิเคราะห์ว่าถ้าเครื่อง ซินโครตรอนเนี่ย เป็นที่ไม่ยอมรับว่างั้นเถอะสมมติว่าเป็นที่ไม่ยอมรับว่าเขาไม่ยอมรับว่าเครื่องซินโครตรอนเนี่ย พิสูจน์กันได้เรื่องของเส้นผมเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องของคดีน้องชมพู่เนี่ย ถ้าเขาปฏิเสธหรือว่า คดีนี้มันพลิกนะ ฉะนั้น เครื่องมือทุกสิ่งทุกอย่างในวงการแพทย์เนี่ยเขาจะต้องปฏิเสธหมด เพราะว่าเครื่อง มือทางการแพทย์เนี่ยโดยเฉพาะเครื่องที่ว่าเขา ตรวจไม่ว่าจะเป็นเครื่องเอ็กซเรย์หรือว่าเครื่อง ตรวจร่างกายต่างๆด้านสมองอะไรพวกนี้นะเขาจะใช้เครื่องมือพวกนี้แต่ถึงจะไม่ใช่เป็นเครื่องซินโครตรอนเป็นเครื่องอื่นก็ลักษณะเดียวกันคือเป็นเทคโนโลยีที่ว่าทันสมัยล้ำสมัยนะ ถ้าคดีนี้ เครื่องซินโครตรอนไม่สามารถพิสูจน์อะไรตรงนี้ได้นะณเดชน์วิเคราะห์ว่า เครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆเขาจะต้องถูกปฏิเสธหมดว่าไม่ใช่ไม่จริงการปฏิเสธเรื่องการตรวจไม่ว่าสมองหรือว่าภายในต่างๆเข้าไปดูว่าเป็นโรคอะไรยังไงในท้องที่ว่าหย่อนอะไรลงไปประมาณนี้ส่องกล้องส่องอะไรพวกนี้จะต้องถูกปฏิเสธหมดต้องไม่เป็นความจริงนะซึ่งณเดชน์ว่าเครื่องซินโครตรอนเนี่ยเป็นเครื่องที่แน่นอน เขาพิสูจน์กันได้นะเขาพิสูจน์กันได้ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ณเดชน์ว่า ผู้ต้องหาเนี่ยน่าจะต้อง จำนนต่อหลักฐาน ซึ่งเขาก็ปฏิเสธแล้วแหละเขาก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นในประมาณนี้เขาปฏิเสธก็ต้องปฏิเสธมาตลอดการถ้าการรับสารภาพก็ต้อง ลงโทษกันในทันทีทันใดคดีมันก็เร็วขึ้นในประมาณนี้อาจจะไม่ต้องไปถึง สามศาลถ้าเขา รับสารภาพนะศาลแรกก็คือ รู้ว่าการกระทำเนี่ยจริงๆไงประมาณนี้สมมตินะสมมติ แต่ถ้าเขาปฏิเสธก็ต้องสู้กันสามศาล ต้องสู้กัน สามศาล และทางฝั่ง ผู้เสียหายก็ต้องสู้กันด้วยเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรก็ต้องหาเครื่องพิสูจน์กัน โดยเฉพาะเครื่อง ใช้แสง ซิน ซินโครตรอนนะ ว่ามาพิสูจน์กันว่า จะจริงเท็จแค่ไหน แต่ถ้าเครื่องนี้พิสูจน์ไม่ได้หรือว่าเขาไม่ยอมรับเนี่ยเหมือนณเดชน์ว่าณเดชน์ก็วิเคราะห์ว่า เครื่องมือทางการแพทย์ทั้งหลาย ก็ต้องถูกปฏิเสธทั้งหมด โทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ทั้งหมดที่เขามาทำกันว่า โทรศัพท์มันมาได้ไงโทรศัพท์เครื่องเนี่ยสามารถ ทำอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินด้าน พูดคุยด้านเล่นโซเชียลอะไรนี่ไปกันหมดเลยบันทึกเรื่องราวต่างๆ หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ ที่เขาบันทึกเรื่องการเงินอะไรบ้างก็มาใช้ในธุรกิจอะไรต่างๆนี่พวกนี้นะเห็นว่าถ้าเขาไม่ยอมรับ เครื่องซินโครตรอนน่ะเครื่องพวกนี้ก็ต้องถูกปฏิเสธหมดว่าเอ้ยมันไม่จริงพวกนี้ก็ไม่ใช่ไม่จริงอะไรประมาณนั้นเนี่ยทำไมเครื่อง เทคโนโลยีอื่นๆโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์หรือว่าเครื่องอะไรต่างๆทำไมเขายอมรับกันนี่คือ เครื่องมือทันสมัยสมัยใหม่ที่เข้ามาในเมืองไทยเรียกว่าซินโครตรอนในต่างประเทศเขาใช้อะไรแต่ว่าเมืองไทยเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นคดีแรกคดีของน้องชมพู่เนี่ย น่าจะเป็นคดีแรก เพราะว่า มันเป็นเครื่องที่ใหม่ เพราะเราไม่เคยมีลักษณะคดีแบบนี้ เราไม่เคยมี เรามีก็ถ้ามีก็เป็นเรื่องของ มีพยานหลักฐาน เพียบพร้อมอะไรประมาณนั้นแหละนะมีพยานหลักฐานหมด แต่คดีของน้องเนี่ยเขาไม่มีพยานหลักฐานอะไร ก็เขาก็หาพยานหลักฐานเท่าที่หาได้อย่างเช่นว่าเส้นผมบ้างอะไรแบบนี้มาพิสูจน์กันเส้นผมการตัดเส้นผมอะไรประมาณนี้นะ หรือพิสูจน์เรื่องอื่นๆเรื่องของ DNA บ้าง ที่ไปอยู่ใน วัตถุพยานอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะในที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขา พยายามหาพยายามที่จะเก็บรวบรวมพยานหลักฐานในตรงนี้ไว้นี่ก็เป็นเรื่องของคดีของน้องชมพู่ ก็คอยดูกันว่า คดีจะไปยังไง ก็น่าจะ ที่ข่าวๆเขาออกมานะว่าน่าจะไม่ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์นะ แต่บางคนก็ที่จะขึ้นสู่ศาลนะที่จะอัยการจะพาเรื่องของคดีน้องชมพู่เนี่ยขึ้นไปสู่ศาลเนี่ยประมาณสัก 2-3 อาทิตย์แต่บางคนก็บอกว่าเขาวิเคราะห์กันนะนี่ก็วิเคราะห์กันไป วิเคราะห์กันว่าบางคนก็อาจจะว่าปลายปีนี้หรือว่า ต้นปีหน้า หรือกลางกลางปีหน้าเพราะมันเป็นคดีใหญ่ปนี้เรื่อง ที่เขาทำขึ้นไปมันก็ต้องรัดกุม ก่อนหน้านี้ก็เขาก็มีคดีเรื่องอะไรเรื่องไม้มะค่าแต้นะไม้มะค่าแต้ ไม้มะค่าแต้นี่ก็เขาฟ้องกันในวันที่21นะรู้สึกว่านะวันที่ 8 พฤษภานะกันแล้วก็ ส่วนทาง ผู้ต้องหาก็ปฏิเสธไป ที่ศาลก็นัดใหม่ในวันที่29 ตุลา29 ตุลาเนี้ยปีนี้29 ตุลา แล้วก็เรื่องของ คดีที่2ก็คือ คดี ทำร้ายนักข่าวคดีที่2แล้วก็ คดีสร้างพญานาค นี่คดีสร้างพญานาค ก็ เขาก็เอาขึ้นสู่ศาลนั่นแหละนะขึ้นสู่ศาลแล้วก็วันที่23สิงหา สองคดีที่เขาขึ้นพร้อมกันนะแล้วก็เขานัดใหม่วันที่17วันที่17กันยานัดใหม่วันที่11กันยา นี่ก็ ส่วนคดีของน้องชมพู่ ก็ไม่รู้เห็นเขาข่าวๆก็บอกว่าอาจจะ ขึ้นพร้อมๆกับสองคดีนี้ก็ได้ขึ้นพร้อมๆกับสองคดีนี้หรือว่าอาจจะมาทีหลัง นะ ถ้าคดีนี้คดีน้องชมพู่นะ ถ้าคดีนี้ คดีของน้องชมพู่ขึ้นสู่ศาลเนี่ย นันเดชวิเคราะห์นะถ้านันเดชวิเคราะห์เนี่ยว่า คดี ที่โทษสูงสุดประหารชีวิตเนี่ย เขาจะไม่ให้ประกันตัวที่ผ่านๆมาแล้วนะยกตัวอย่างคดีไม่ว่าจะเป็นคดียาเสพติดหรือคดีของ ผู้กำกับที่นครสวรรค์นะเขาก็ไม่ให้ประกันตัว เพราะมันเป็นคดีที่ คดีใหญ่อ่ะเขาเรียกถ้าว่าโทษถึงขั้น ประหารชีวิตถือว่าเป็น คดีที่หนักเขาจะไม่ค่อยให้ประกันตัวเพราะว่าเขากลัว ว่าจะหนีอ่ะประมาณนั้นแหละถึงจะประกันเงินเยอะๆเขาก็คงไม่ประกันอ่ะประมาณนั้นแหละนะนี่คือ วิเคราะห์นั่นเดชวิเคราะห์นะ ในเรื่องของคดีนะ นี่ก็เรื่องของ น้องชมพู่นะ ก็โดนข้อหาเข้าไปอีกซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็หลายๆคนก็ออกมาบอกว่า ไม่มีพยานหลักฐานอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะไม่มีพยานหลักฐานตอนนี้คือพยานหลักฐานนั้นมันมีแต่เราไม่รู้เราไม่เห็นในสำนวนเราไม่เห็น ว่าเขามีพยานหลักฐานอะไรบ้างอย่าง เนี่ยล่าสุดที่ว่าโดนไอ้288เนี่ยเขาก็ต้องมีอ่ะเขาก็ต้องมีแต่เขาไม่ได้บอกว่ามันมีอะไรบ้าง1 2 3อะไรพวกนี้คือถ้าไม่มีอ่ะเขาก็ออก ข้อหานี้ไม่ได้คือการออกข้อหาแต่ละข้อหาเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐานเพียงพอว่า ข้อหานี้นะข้อหานี้นะประมาณนี้ ถ้าออกข้อหาผิดสมมติว่าเราข้อหาเนี่ยถ้าเขาเขียนมาผิดเนี่ยหรือออกข้อหาผิดโดยที่ไม่มีพยานหลักฐานเนี่ย ศาลเขาก็ยกได้ใช่ไหมเขาศาลก็ดูไปตาม พยานหลักฐานทางเจ้าหน้าที่ทางอัยการก็รู้แหละที่ว่าเขาสอบ เขาให้สอบเพิ่มต่อไปนั่นเขาต้องการพยานหลักฐานให้เพิ่มมีการสอบเพิ่ม มีการเรียกคนนั้นคนนี้มา ให้การเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ข่าวคราวว่าจะมีผู้ต้องหาอีก เรื่องคดีของน้องชมพู่เนี่ยข่าวคราวนะข่าวคราวก็ออกมาว่าจะมีผู้ต้องหาอีก เห็นว่าเขาจะออกหมายหรือไม่ออกหมายก็แล้วแต่เนี่ย ว่า มีข่าวมาว่า มีที่ผู้ร่วมกระทำผิดอ่ะร่วมกันกระทำผิดอีก ข่าวก็ว่าเป็นผู้หญิงไม่แน่ว่าเป็นใคร นะเดี๋ยวฟังข่าวนะวันสองวันนี้น่าจะรู้ข่าวก็ออกมาว่าน่าจะมีสักอีกสักคนสองคนประมาณนี้นะคนสองคน นะ ก็น่าดูเหมือนกันพูด ไปพูดมาก็น่าดูณเดชน์ก็ขี้ดูคนนะ เรื่องคดีก็ว่านไปตามคดีใครทำความผิดก็ว่านไปตามกฎหมายนะเพราะว่ากฎหมายเราก็บัญญัติไว้ว่าใครกระทำแบบนี้เราก็ ต้องได้รับโทษนะต้องได้รับโทษเพราะมันเป็นเรื่องของสัญญาประชาคมนะ เราก็ แล้วแต่ เรื่องคดีมันก็ให้เป็นไปตามเรื่องราวของคดี นี่มีทนาย จุกลู่อ่ะทนายจุกลู่ก็บอกเลยว่า คดีนี้หลักฐานแน่น ทนายจุกลู่บอกว่าหลักฐานแน่นหลักฐานแน่น ก็ดูแล้วแต่ศาลนั่นแล้วแต่ศาล แต่สมมุติว่า แพ้ขึ้นมาเนี่ยก็คือ โดนประหารชีวิตนะโดนประหารชีวิต คือโทษประหารชีวิตเนี่ยถ้าลดโทษกึ่งหนึ่งก็ ลงมาเหลือจำคุกตลอดชีวิตในประมาณนี้นะ แต่โอกาสที่จะ ชนะนะโอกาสที่จำเลยจะชนะเนี่ยก็น่าจะน่าเดชวิเคราะห์นะน่าจะมีน้อยแต่ก็เอ็นดู เนี่ยก็เอ็นดูเหมือนกันพอถึงอย่างนี้ใครๆก็รักชีวิตนะ แต่ ทนายจุกรูก็บอกแล้วว่า หลักฐานมันแน่นอ่ะหลักฐานมันแน่นมันรอดยากอ่ะมันรอดยากก็อยู่ที่ทนายอยู่ที่ว่า ทาง ผู้ต้องหาเนี่ย จะหาพยานหลักฐานอะไรมาหักล้าง ว่าในเวลานั้นตัวเองได้ไปอยู่ตรงไหนตามลายอะไรยังไงนะก็ว่ากันไปตามตรงนั้นนะ ทีนี้พอโดนข้อหานี้ก็มา ก็ไม่รู้นะก็ คิดว่า ผู้ต้องหาเขาก็ ตกใจบ้างแหละนะตกใจบ้างแหละ ไม่ใช่ว่า โดนข้อหาก็แล้วไม่รู้สึกอะไรเลยก็ไม่ใช่นะก็น่าเอ็นดูเหมือนกันนะพูดแล้วก็น่าเอ็นดู นั่นเด็กก็วิเคราะห์ไปนะวิเคราะห์ไป ถ้าเกิดว่า สมมุตินะสมมุติว่า แพ้ขึ้นมา ก็คือ เหมือนนั่นเด็กว่าแหละก็ต้องเดิมพันด้วยชีวิตนะต้องสู้กันสามศาล สู้กันสามศาลเลยคิดว่าทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีหลักฐานเพียงพอที่จะ สั่งฟ้องได้ ตอนนี้ก็รอเวลาที่จะขึ้นศาลอย่างเดียวนะณเดชน์ก็เอาเรื่องราวของข่าวคราวของน้องชมพู่มาเพราะว่าเรื่องราวของน้องชมพู่นี่ก็ ปีกว่าแล้ว ปีกว่าแล้วแต่ไม่รู้จะไปสิ้นสุดที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงก็แล้วแต่นะ นี่ก็เรื่องราวของน้องชมพู่ เป็นเรื่องราวที่ มี ประชาชน สนใจกันมากทั่วโลกเลยก็ดูกันทั่วโลกเลย ก็ดูกันต่อไปว่า จะลงเอยด้วยยังไงตอนนี้ก็เจอก็มาตรา288ถือว่าเป็นเรื่องที่หนักน่าจะไม่มีข้อหาอื่นแล้วแหละคิดว่า <laughs> เพราะว่ามันข้อหานี้มันหนักที่สุดแล้วคิดว่าน่าจะไม่มีข้อหาอื่นแล้ว ทีนี้ก็น่าจะเตรียมขึ้น ศาล น่าจะเตรียมตัวขึ้นศาลกันได้นะ แล้วค่าทนายก็ น่าจะสูงพอสมควรนะเพราะว่ามันเป็นคดี ถึงคดี ที่โทษถึงประหารชีวิตเนี่ยถือว่า เป็นคดีที่หนักแล้วก็ค่าทนายก็น่าจะสูงพอสมควรนั่นก็เรื่องเป็นเรื่องของทนายแหละว่าจะมาสู้กันยังไงก็ว่าไปทางนั้นนะ ว่าไป วันนี้ก็ณเดชน์ก็มา กว่ากันณเดชน์ก็หายหน้าหายตาไปนะ <laughs> วันนี้ณเดชน์ก็มีเรื่อง งานเรื่องการของณเดชน์ณเดชน์มีงานทำเหมือนกัน <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาชมณเดชน์นะก็คอยดูกันไปเรื่องราวของคดีของน้องชมพู่ว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ฝากไว้ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะก็เจอกันใหม่หน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาชมนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ